สวัสดีครับ ผมสิงโต นำโชคนะครับ ความรักคือแรงบันดาลใจ ตอนเด็กๆที่เราเรารักคุณพ่อคุณแม่ เราก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะเรียนหนังสือให้มันเก่งๆ เพื่อที่โตมาจะได้ทำงานดีๆ พอมีแฟนอ่าเริ่มมีแฟนเกิดความรัก รักใครสักคน เกิดแรงบันดาลใจเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้เป็นคน อย่างนักดนตรีนี่ก็ประจำเลย พอรักใครสักคนเนี่ยก็เกิดแรงบันดาลใจ เขียนเพลงให้เขา
ในวันที่เธอนั้นท้อใจหมน
ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจ คือจะบอกว่าคนที่เรารักไม่อยากให้คนที่เรารักเครียดใช่ไหมเป็นห่วงไม่ได้ทิ้งเธอไปนะครับ บอกให้ทิ้งสิ่งที่มันอัดอั้นอยู่ในใจไม่สบายอกสบายใจทิ้งมันไปจ้ะ
แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลเลยหยุดใจ